<laughs> โอ้
อะไรโลใช้ได้นะ
รอถ่ายได้ สวัสดีครับ มาแล้วโอ้โห เปิดคลิปเลยก็เจอช่างโดมเลย <laughs> ช่างโดมนี่หรือตัวเดินหน่อยช่างโดม
ครับ
ใกล้เสร็จแล้ววะนี่เหลือกี่ตัว
สองตัวเหลืออีกสองตัว
สองตัว วันนี้ก็ถอดโซ่นะครับไอ้คัน อะไรโซ่ทวีเอาส่งกันเนาะ นั่นแหละอันนี้ก็รื้อของตัวเองนะครับ ปีเมื่อกี้เนี่ย ตัวเดินฝั่งนี้นะลูกปืนมันจะครอบแตกนะครับ คือว่าเราประกอบอะเราใส่ไปแน่นแน่น แน่นเกิน แล้วนี้ลูกปืนมันร้อนมันก็เลยแตก แต่นี่เราแก้ปัญหาจบแล้วแต่เหลือ ปลายเพลาครับนั่นครับ ปลายเพลานะครับนี่ตรงนี้ มันรูดครับ เพราะว่า ปัญหามันน่าจะเกิดจาก ยังไงล่ะ เกี่ยวกับ อะไรดี ช่างโดม ปัญหามันเกิดจากอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
นะเกี่ยวกับการ ขับรุนแรงไหมเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว
ขับเองเลยคนขับขับซิ่งเกิน
นะใช่ไหม ช่างโดมเขาว่าไงนะถอยกระแทกเอาแต่คันนาเลยวะ
<laughs>
ก็อาจจะมีส่วนนะครับ ไม่รู้มีหรือเปล่านะมันคือ เขาก็ถอยกระแทกคันนาด้วย คือใช้แต่ฝั่งเนี้ยเดินข้าง ก็เบรก
มีส่วน
ผมบอกว่าให้เดินเก็บข้างฝั่งนี้เขาก็ไม่เก็บ เขาก็จะเดินเอาฝั่งตัวยักษ์กันไรอะเก็บข้างแต่ฝั่งนี้ปากฝั่งนู้นบี้หมด รถเนี่ยปีนี้ช้ำมากครับ
ลงไปถ่าย
ช้ำคือว่าเรา หมายความว่าไม่ใช่เละเทะนะคือว่า ซ่อมอ่ะเราซ่อมอ่ะซ่อมเยอะ เนี่ยโซ่ก็โซ่ใหม่ทั้งสองข้างอ่ะแต่ว่า ไอ้ ยังไงล่ะ ขับขี้เหร่เกินอ่ะ <laughs> ไอ้ไหนไม่พอเสียก็เสีย
ไม่ออกเลย
แล้วก็เดี๋ยวจะเอา เพลาเนี่ยไปทำใหม่นะครับ เพลานี่ก็โอ้หลายพันเหมือนกันนะ ถามวันนั้นก็7,000 กว่าบาท ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเพลาใหม่แล้วก็
ซื้อความสำเร็จ
แต่ไม่รู้ปัญหามันจะเกิดจากอันนี้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย ไอ้ลูกกลมๆนี่นะครับเนี่ยมันเหมือนว่ามัน ไม่มีตัวล็อกหรือเปล่าเนี่ยมันหมุนได้มันคลายได้นะ มันคลายได้แล้วก็ตอนผมถอดมันก็เห็นแต่มันคลายตลอดเลย มันก็เลยน่าจะเกี่ยวกับตัวนี้ด้วยมั้ง เหมือนมันดันน็อตออกมันรูดออกเลยปรึ๊ดเลย เกลียวนี่รูดหมดเลย นะว่าเกลียวดีๆนะครับเนี่ย
คนเร่งก็รถ
คนแรงกับรถเหรอ ช่างโดมอู้ดูเซิงเมืองสร้างมาง เพิ่งมาจากกรุงเทพช่างโดม หน้าเกี่ยวก็ไม่เห็นนะเพิ่งจะได้เห็นเนาะ คันนี้ก็จะเช็คไว้นะครับใครสนใจก็ ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวจะทำสีให้ใหม่ด้วย ปีเมื่อกี้ก็ได้กี่ร้อย400เกือบ500ไร่นะครับคันนี้ 400เกือบ500แต่ว่าคันสักก็ได้เยอะ คันสักได้700 700กับ800คันสักก็ช่างเป้ครับ วันนี้ก็มารื้อก้อนก่อน เดี๋ยวช่างโดมพักกินน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง
ไงทุบออกไงนะ
แงะเลยนะพี่
มันจะมาลนทับอ่ะไม่จับ
อี มันจะโดนไปไหนลูกพี่
<laughs> หนักกว่าคุณอีก
หล่นล็อกดูนี่ ช่างเราก็อัด บ่ายทำปั๊บบ่ายทำ <laughs> วันนี้ก็เพิ่งได้ทำวันแรกนะครับผมเลยไม่กล้าถ่ายคลิปให้ดูนะครับ
เจ้าสายไอ้ทำ
ก็ทำครึ่งวันก็หายไป4 วันนะครับลูกพี่เราเนี่ย <laughs> เป็นเรื่องปกติครับของวัยรุ่นครับ
โปรเจกต์1 ปีนะ
<laughs> ก็เลยไม่กล้าถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูเลยเดี๋ยวท่านผู้ชมว่าอย่างนั้นอย่างนี้ครับ <laughs> เดี๋ยวผมพาดูรวมๆรอบรถดีกว่า ลุกแล้วตอนนี้ มาแก้ไขอะไรบ้างนะครับเมื่อเกี่ยวเมื่อกี้ เทอร์โบ ก็เจ๊งไปลูกหนึ่งครับเทอร์โบ เปลี่ยนใหม่ครับ เทอร์โบเสียงวีดดีเลยครับคันนี้ เทอร์โบ แล้วก็อะไรอีก ใบพัด อาจจะมองไม่เห็นนะครับใบพัดเนี่ย ใบพัดก็ตัดทำใหม่นะครับเมื่อกี้แก้ไข งานหน้าเกี่ยวแล้วก็ปล่องฟาง ปล่องฟางก็แต่งใหม่ เมื่อเจอข้าวหนาก็ไปไม่ไหวเลย เพราะว่าไอ้ ใบตบใบพัดก็ทำยังไงไม่รู้เป็นใบเฉียงๆก็เลยตัดเป็นใบตรงๆมันก็ใช้ดีนะครับคราวนี้มันไม่อืดเลยมันไม่ค่อยหนักตู้เลย ตู้มันเบา ก็แปลก ตอนแรกก็ลองใช้ดูก็เกี่ยวไม่ได้เลยครับหนัก ตอนนี้ก็สบายมากแล้ว ระบบก็จะมี นี่ที่ผมว่า <laughs> บีเมิร์ด นี่ครับนี่งอมันครับนี่ งอหมดเลยต้องทำใหม่ ตัวนี้ก็งอขึ้นตัวนี้ก็หักหมดดูดิ เกม สุดเกิน บอกก็ไม่ฟังเนาะมึนเนาะคนอายุเยอะแล้วก็อย่างนี้แหละบอกยากไม่เหมือนวัยรุ่น วัยรุ่นบอกง่ายหน่อย ก็เสริมตัวนี้มานะครับ ดึงไว้ แบบมันจะขับนิ่มกว่าเวลาเลี้ยวเวลาอะไรเหมือนมันดึงช่วยดึงได้ดีกว่าสักผมก็ใส่เหมือนกันนะครับตัวนี้ ดีใช้ดีขึ้นลงสบายเลย มันเหมือนกับช่วยดึงเสากลางด้วย ก็เดี๋ยวสีเก็บใหม่ ถ้ามีงบหน่อยก็ติดสติกเกอร์โอ้เจ๋วอยู่คันนี้ ช่วงล่างก็ใหม่หมดแล้ว ก็มีปัญหานะช่วงล่าง ก็แค่เช็คก้อน เดี๋ยวดูรวมๆหน่อย โอ้ ลืมไป เมื่อตอนแรกไอ้หัวจรวดมันจะทิ่มลงเนาะ แล้วมันเกี่ยวข้าวล้มมันเกี่ยวไม่ได้ผมก็เลย ตัดใหม่ทำใหม่ให้มันเฉียดขึ้นให้มันดันข้าวล้มได้นี่มันปากนี่เกี่ยวข้าวดีแล้ว ข้าวล้มนี่ดันสบายเลยครับท่านี้ เบาชุด ใบมีดอะไรเราปรับแต่งใหม่มาแล้วหัวจรวด แจ๋วเลย แต่ตอนลงงานแรกๆก็จุกจิกเพราะว่า ไอเรา ไม่เคยใช้รถไงคันนี้เราไม่เคยได้ใช้ เราเพิ่งมาลองปีแรกก็ ต้องเก็บงาน ตอนหน้าลงก็เยอะเหมือนกัน กว่าจะลงตัวก็กลางๆก็ดูแล้ว <laughs> ส่วนตรงอื่นก็มีอะไรก็เหมือนเดิมครับ ฝาครอบโอ้ฝาครอบก็ใส่แล้ว control ก็เปลี่ยนใหม่อยู่ ตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีเก็บแค่ซึมตรงนี้ แค่นั้นเองแล้วก็ตัวอื่นก็ เหมือนเดิม ช่างดมก็รื้อใส่พงใส่พาน ทำเล่นนะครับ <laughs> ทำไปเรื่อยๆ ทำคันนี้เสร็จก็น่าจะทำ คันสัก ก็น่าจะเก็บงานนิดหน่อยไม่ค่อยเยอะครับทำซีรอกใหม่ แล้วก็ดูพวกรอยซึม น้ำมันซึม ก็น่าจะ ตะแกรงก็ ทำโครงใหม่ก็แค่นั้น ไม่เยอะเห็นแต่เก่าๆอย่างนี้ก็ ซ่อมมาเยอะนะครับ ตัวนี้ต้องมีอะไรอีกลูกติหายตรงนี้ ที่ทำเพิ่มหายไป ที่ต้องหามาใส่ใหม่ทำขายึดใหม่ ลูกติ ก็ท่อก็ได้แก้นิดหนึ่งตรงนู้น มันเหวี่ยงไม่ไปตอนแรกเป็นเพราะ control นะครับอันนี้ก็แก้หายแล้ว ตรงนี้จะอ่อนๆก็พวกนี้ ขาตั้งพัดลมหนึ่งพ่อแกไปเก็บไอ้เหล็กบางๆมาใส่ตอนแรกผมก็ว่าแล้วมันไม่น่าจะอยู่มันก็แตก เดี๋ยวตัดทำใหม่ครับเนี่ย ขามันบางเชื่อมก็ไม่อยู่ เดี๋ยวทำใหม่ตัวนี้ เอา เรียบร้อยครับถอดมาแล้วเรียบร้อย นี่
เอาให้น้อง พ่อเองแหละ อ๋อมาเก็บที่นี่เนี่ย
ห้องครับประมาณนี้ครับ แงะก็จะได้ครับตอนแงะไม่ได้ถอดไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็10 เพลาน้อย แต่ก็ทนอยู่นะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็ถ้าประกอบดีๆก็มันก็ไม่เป็นไรนะครับลูกปืนไม่ร้อนก็ไม่แตกนะครับ อันนี้ก็ไม่เคยแตกเลย แต่ฝั่งนี้มีปัญหาแค่ลูกปืน เพลา3ครับมันร้อน แต่ก็แก้หายแล้วครับตอนนี้ โอเคแล้วตอนนี้ เดี๋ยวล้างแล้วก็ ทำเพลา เปลี่ยนเพลาใหม่ก็ ประกอบ เติมน้ำมันก็เสร็จนะครับใส่โซ่ ก็เรียบร้อยครับ
อิงเอาไปเก็บที่ไหน
ประมาณนี้ครับ วันนี้ คลิปอาจจะ สั้นบ้างไปครับไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ครับเดี๋ยว วันประกอบวันไงเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ